ใครที่กำลังมีปัญหาทำคอนเทนต์เนี่ยช้ามากๆ ต้องมาคอยนั่งอ่านนั่งจำสคริปต์ตอนนี้นะครับมีตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยอ่านสคริปต์ได้แบบง่ายๆ แล้วก็ทำให้เราสร้างสรรค์คลิปได้เร็วยิ่งขึ้น นั่นก็คือตัวนี้เลยครับ Teleprompter แล้วจะทำงานยังไงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้whereisสาระในช่วงสาระรีวิว ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆ คนก็หันมาทำคอนเทนต์กันเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ ตอนนี้ผมหาตัวช่วยมาได้แล้วนะครับสำหรับตัวผมเอง และก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่น วันนี้ก็เลยเอามาบอกกัน ตัวนี้เลย Teleprompter Feelworld รุ่น TP10 ตัวนี้นะครับก็จะมาช่วยให้เราอ่านสคริปต์แล้วก็อัดคลิปได้ไวมากยิ่งขึ้น เพราะตัวนี้กว้างถึง สิบ นิ้วเลย ไม่รู้ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปแกะกล่องพร้อม ๆ กันเลย กล่องที่ให้มานะครับขนาดประมาณนี้เลย หน้ากล่องก็จะเขียนยี่ห้อ Feelworld นะครับ แล้วก็รุ่น TP10 ซึ่งบอกเลยว่าเป็น สิบ นิ้ว Portable Teleprompter นะครับ ดูด้านอื่นๆนะครับก็ไม่มีอะไร แต่ว่าด้านนี้ก็จะเขียนไว้ว่านะครับ ก็สำหรับกล้อง เอส แอล อาร์ นะครับ Mirrorless Shooting นะครับ แล้วก็ใส่สมาสำหรับสมาร์ทโฟนได้ด้วย แล้วก็แล้วก็มี สามารถวางสมาร์ทโฟน แล้วก็แท็บเล็ตนะครับในการดูสคริปต์ได้ แล้วก็มีเลนส์อะแดปเตอร์ต่างๆ รองรับ Android แล้วก็ iOS แล้วก็มี Bluetooth Control เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลยนะครับ แกะกล่องออกมาจะมีคู่มือ หนึ่ง เล่ม เป็นคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษนี่มีวิธี หนึ่ง สอง สาม เลย แล้วตัวนี้ก็จะมีกระเป๋ามาให้ด้วยนี่ครับ เป็นกระเป๋าใส่มาให้แบบนี้เลย ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ กระเป๋านี่ดูทนทาน มีหูจับ เป็นสีดำตัดกับสีแดงสวยมากๆ เขียนว่า Feelworld แกะกล่องออกมากล่องจะมีนี่ครับสองชั้น ดูที่ฝั่งแรกก่อนนะครับ ฝั่งแรกก็จะมีเป็นตัวครอบบังแสง หนึ่ง อันนะครับ หนึ่ง ชิ้น ก็จะมี ผ้าไมโครไฟเบอร์ให้ หนึ่ง ผืน ตัวนี้เป็นตีนตุ๊กแกสามารถเปิดปล่อยได้นะครับ ก็จะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวสะท้อน แล้วเขาก็จะรองด้วยตัวฟองน้ำไว้ให้ ก็ถือว่าเป็นการกันกระแทกที่ดีนะครับ ในส่วนตรงนี้ จากนั้นนะดูในฝั่งซิปนะครับ มีตัวน็อตให้สองตัวนะครับ มีขาจับ น่าจะเป็นสมาร์ทโฟน หนึ่ง ชิ้น รีโมทคอนโทรลให้ หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งรีโมทคอนโทรลนี้ก็จะใส่ถ่านเป็นถ่านเอ่อ Triple A สอง ก้อน ตัวนี้ก็จะเป็นขาจับนะครับอีก หนึ่ง ตัวก็น่าจะจับสมาร์ทโฟน จับแท็บเล็ตตรงนี้นะครับ แล้วก็มี adapter ring นะครับ ซึ่งมีหลายขนาดมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามี ขนาด adapter ring เนี่ย ขนาดไหนบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด แป ปดสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ มีขนาด เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร เจ็ดสิบสอง หกสิบเจ็ด หกสิบสอง ห้าสิบแปด ห้าสิบห้า ห้าสิบสอง แล้วก็ขนาด สี่สิบเก้า ตัวที่ใส่กับสมาร์ทโฟนนะครับ ก็จะมี สาม ขนาดนะครับหนึ่งขนาดนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็ขนาดนี้อีกหนึ่งขนาด แต่ตัวนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมอย่างเดียวนะครับ ก็ให้มาประมาณนี้สำหรับที่จะต้องใส่กันแสงสำหรับสมาร์ทโฟน เพิ่มเติมตัวนี้นะครับที่เป็นติดอะแดปเตอร์เนี่ยก็สามารถกดตรงเนี้ยขนาดเพิ่มได้ก็น่าจะใส่กับ iPad ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่กับ iPad ตัว สิบเอ็ด นิ้วดูนะครับ ว่าใส่ได้ไหมอ่าตัวนี้ใส่ได้นะครับ ก็สามารถใส่กับ iPad เพื่อจะดูจอกว้างๆได้ ซึ่งมันจะมีตัวด้านหลังเนี่ยสามารถล็อกให้เราใช้ได้แบบสั้นๆแบบนี้ก็ได้ แล้วก็กดปลดตรงนี้นะครับ ก็สามารถยืดออกมายาวๆได้ ตัวนี้ถือว่าดีนะครับ อุปกรณ์เท่าที่เห็นก็จะมีประมาณนี้สำหรับตัว Teleprompter นะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวบังแสงด้านข้างก็จะเป็นลักษณะเป็นตีนตุ๊กแกที่ขอบตรงนี้นะครับ ที่เขาบอกว่ารุ่นนี้มันจะสามารถถอดได้ ก็สามารถพับเก็บได้ ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เท่าที่ผมดูรีวิวนะครับ เป็นรุ่นที่แบบมีกล่องให้ด้วย รุ่นอื่นผมไม่แน่ใจว่ามีกล่องหรือเปล่านะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปลองประกอบดูว่าจะเป็นยังไงนะ นี่เราก็เอาตัวนี้มานะครับ แล้วก็มันมีน็อตสกรูอยู่ให้นะตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะดีตรงที่มันสามารถเนี่ยครับพับเก็บได้ ครับ แล้วก็ตัวที่เป็น ตรงเนี้ยนะครับ มันสามารถถอดได้ อย่างตอนเราเรากรณีเราเรา ลองใส่ดูนะครับนะครับ เราลองใส่มาแล้วก็จะเป็นทรงประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สามารถ ปรับตรงนี้ออกมาได้นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถถอดได้ถือว่าถือว่าดีมากๆนะครับ พอเราประกอบอะไรเรียบร้อยแล้วตรงเนี้ยเราก็ต้องถอดมาเพื่อจะใส่ตัวยึดใช่ไหมครับ มันสามารถหมุนแบบนี้นะครับ หมุน ตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาได้เห็นไหมครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ตัวนี้นะครับ ที่เราจะต้องแคมป์ถ้าคุณเลือกเป็นโทรศัพท์มือถือก็อาจจะเลือกตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลองใส่กับตัวนี้ที่ผมจะต้องไปใส่กับแท็บเล็ต iPad แล้วก็ติดกับตัวด้านหลังเนี่ยนะครับ ถ้าให้เกิดความแน่นอาจจะต้องใช้ไขควงหรือว่าใช้เหรียญบาทหมุนเข้าไปนะครับนะครับ พอแน่นแล้วเราก็เอากลับไปใส่ ตรงที่เดิม นะครับ แล้วก็หมุนล็อกเข้าไป เนี่ยครับ เราก็จะได้ตัวที่ใส่ ตรงนี้ละนะครับนะครับ เรียบร้อยเราก็จะใส่ตรงนี้ได้นี่ครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ เนี่ยเรียบร้อยครับ เราก็จะใส่กับ iPad ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปิด แล้วก็ให้มันสะท้อน เราก็ดึงมา ตรงนี้นี่นะครับ และหลังจากที่เราติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับตัวกล้องของเราไม่ว่าจะใช้กับสมาร์ทโฟนก็เถอะหรือใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือกล้อง mirrorless นะครับ และสิ่งที่เห็นได้ชัดสำหรับคนที่ใช้ teleprompter แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้จอของเราเนี่ยมันมีกระจกมากั้นใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับเสียแสงไปด้วยประมาณ หนึ่ง stop นะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องปรับ ไอ เอส โอ หรือว่าปรับไฟเนี่ยให้สว่างขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเพราะจริงๆแล้วภาพจะมีความแบบ drop แสงไปสักส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ยังไงก็ลองปรับจูนนะครับกับตัวกล้องของคุณเนี่ยให้ดูแสงที่อยากที่คุณต้องการนะครับ แต่ถ้าแสงโอเคแล้วไม่ได้มืดเกินไปก็ถือว่าโอเคครับ จากนั้นเราจะมาใช้งานก็ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ โดยเข้าไปที่แอปที่ชื่อว่า Feelworld นะครับ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในทุกครั้งที่เราจะทำการ add นะครับตัวสคริปต์ที่เราจะเอาเข้าไปพูดนะครับ แล้วก็ add แล้วก็ทำการ copy paste วางได้เลย แล้วก็สามารถตั้งค่านะครับ ในเรื่องของ play speed ความเร็วนะครับ font size margin ความห่างนะครับ รวมถึง background ต่างๆ เขาเราสามารถเลือกสีได้ แล้วก็มีการเป็น mirror กลับด้าน แล้วก็สามารถให้สั่ง loop สคริปต์คือวนสคริปต์ไปเรื่อยๆได้นะครับ หรือจะเป็นแบบแนวตั้งก็ได้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าใช้งานง่ายมากๆ หรือใครจะมีแอปอื่นเพิ่มเติมเนี่ย ก็ลองโหลดมาใช้ได้ ถ้าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ แล้วมาดูในส่วนของรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อเราจะทำการ control อะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดว่าการใช้งานของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับรีโมทคอนโทรลนะครับเขาก็บอกไว้เลยว่าข้างบนเนี่ยนะครับ play and pause ก็คือหยุดสคริปต์นะครับที่รันอยู่ในแอปพลิเคชัน ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องเชื่อมต่อนะครับกับบลูทูธก่อนด้วยนะครับ เชื่อมต่อง่ายๆ ก็เปิดเครื่องนี้นะครับใส่ถ่านแล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราบลูทูธจะชื่อ Feelworld เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูตัว control ตรงนี้นะครับเขาก็จะใช้ทำการถ้าเราดันขึ้นก็เป็น Speed Up ถ้ากดลงก็เป็น Speed Down นะครับ ถ้าเป็น left นะครับก็คือ zoom out นะครับ ถ้าเป็นทางขวาก็ front zoom in นะครับ zoom in zoom out ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ตรงนี้จะปุ่มเป็นปุ่ม on off สามารถปิดเครื่องตรงนี้ได้ หรือเอาไว้ select ไฟล์ต่างๆ ที่เราจะทำการ play นะครับ ก็สามารถกดตรงนี้เลือกไฟล์ไฟล์สคริปต์ที่เราเซฟไว้ในเครื่องโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ได้เลย ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับ กดเข้าไปเพื่อจะไปหน้าเมนู เพื่อจะไปดูตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ มาถึงปุ่มนี้ที่เขียนว่าเป็นตัว X ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกลับหลังนะครับ ก็คือกลับไปหน้าหนึ่งถอยหลังไปหนึ่งหน้านะครับ ส่วนนี้ตัว B ตรงนี้ก็คือ next page ก็คือดันไปข้างหน้า หนึ่ง หน้านะครับหนึ่งหน้าของของในสคริปต์ที่เราทำไว้ในตัวแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนตัว A นี่ก็จะเป็น loop play นะครับ ก็เล่นวนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Horizontal กับ vertical screen switch ก็อาจจะเป็นการสวิตช์แบบแนวตั้งและก็แนวนอนตรงนี้นะครับ แต่หลักๆในการใช้นะครับก็ส่วนมากก็น่าจะเป็นเรื่องของปรับ speed นะครับ speed เร็ว speed ช้านะครับขึ้นลงแล้วก็อ่านไม่ทันก็กด pause ได้แล้วก็ play ต่อได้ ก็จะใช้อยู่หลักๆประมาณนี้สำหรับข้อสังเกตที่ผมใช้กับเครื่องตัวนี้นะครับ Feelworld T P สิบ Teleprompter นะครับ ถ้าเกิดเราใช้กับกล้องแล้วก็เป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์วายเนี่ย การที่จะใส่ iPad ใหญ่ๆเนี่ยอาจจะทำให้การถ่ายเนี่ยติด iPad ไปด้วย แต่ถ้าเกิดเราใช้กับกล้องที่มีเลนส์ซูมพอสมควรนะครับ ก็อาจจะใช้กับ iPad ที่มีความยาวที่ยื่นออกมาเนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยก็จะไม่เห็นนะครับ ผมซื้อตัวนี้มาในราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปสั่งซื้อได้ แต่ก็ยังมีรุ่นอื่นๆ รุ่นเล็กที่ราคาไม่สูงเท่าขนาดนี้ก็ สองพัน กว่าบาท เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ก็ลองไปตัดสินใจดูกันได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังมองหาอุปกรณ์อะไรแบบนี้อยู่นะครับ และอยากให้whereisสาระรีวิว gadget อะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับสาระรีวิว วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ